ชลประทานนะครับ
ครับของอุปทาน
ของชลประทานอ่ะ
อ๋อนี่
อันนี้นี่สูบน้ำขึ้นนี่เหรอฮะ
ครับตก
สวัสดีค่ะ
สูงหน่อย
โอ้ ศาลานู้นใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ห้ามเรียกลุงนะต้องเรียกคุณพี่
พี่ทำยังไงได้บ้างให้หนูแบบ
เผลอๆเป็นน้องพี่ด้วยซ้ำ ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราปล่อยน้ำเข้าได้ใช่ไหมคะ
ผมเจ้นผมนำยศครับ
อ๋อเป็นน้ำหยด
ครับ
อันไหนจ๊ะ
นี่ครับ
เห็นมันหยดไหมอะคะ อะตรงไหนที่มันหยดอ๋อนี่ไง นี่ที่นี่ก็เป็นน้ำหยดเนี่ย
เปิดน้ำยังคะ
เปิดแล้วครับ
เปิดให้มันหยดให้ดูหน่อยได้ไหมอะ
มันออก นี่นะครับมันออกแค่นี่นะ
อ๋อมีฝัง
ครับเนี่ยมันออกเนี่ย
มันจะออกกี่โมงคะ
ออกแล้วเนี่ย
ออก
เดี๋ยวเอาท่อตีปาก
อ๋อมันเป็นน้ำหยดมันค่อยๆซึมออกแหละ
ครับ ปล่อยเยอะๆชั่วโมงละชั่วโมงก็
อ๋อ
พี่ตอนนี้พี่ทำอะไรอ่ะ
ประมาณสัก
อ๋ออันนี้มันเมลอน
กำลังเก็บหรือว่ากำลัง
เก็บแล้วครับแล้วใส่น้ำครับเนี่ย
ไม่วันนี้ตอนนี้พี่ทำอะไร
ตอนนี้เก็บอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมคะผลผลิต
ปล่อยน้ำเฉย
เก็บไปแล้วเจ้าครับ
มีเก็บได้บ้างไหมคะ
เก็บเจ้าแล้วครับ
ฮะ
เก็บแล้ว
เก็บแล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เก็บบ่ได้เลย
อ๋อตัวนั้นคือตัวไอตัวน้ำที่พี่เอามาใช่ไหม
ครับ ใส่น้ำยศนะครับปล่อยหัวพ่นครับลง
พี่เปิดน้ำให้หนูใหม่ได้ไหม ไหวไหม
น้ำเมื่อกี้มันระบบน้ำหยดคือมันค่อยๆซึมออกมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะหนูอยากได้แอ
ติดอย่างเลย
คพี่เขา
แอคตอนเปิดน้ำ
อ๋อตอนเปิด
เออ
อ๋อ
แต่หนูว่าแต่น้ำหยดก่อนเดี๋ยวหนูจะถ่ายน้ำหยดก่อน
เดี๋ยวรอให้มันหยดก่อนติ้งติ้งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
อ่า
ไปทำแอคใหม่
อ่า
แต่ว่าอยากได้ตอนเก็บ
อ๋อตอนเปิดเครื่อง
ฮะ
ตอนเก็บ
ใส่น้ำหยดอยู่ตรงไหนผมไม่เห็น
มีเก็บได้บ้างไหม
มันเป็นน้ำ
ได้ไหมครับเนี่ย
มันเป็นน้ำซึมนะ
ข้างในอ๋อ เขาไปอยู่ข้างใน
มันเป็น เขาฝังลงไปแล้วมันเป็นน้ำซึมอย่างเงี้ย
แต่หนูขอโอน
ฮะ
เออมัน
แล้วนะ
อ่า
ซึมไปที่
ไปซื้อมีดอีก
ครับมันจะเป็น
เงิ
เนี่ย
หัว
นไม่ได้พก
อ่าฮะ
ข้างในนะ
มาขอโอน
ใช่
เออ
เนี่ยมันซึมจากสายอ่ะ
เก็บแล้วเดี๋ยวซื้อเลยค่ะ
ครับ
เออนั่นแหละพี่มนต์เก็บไปเลย
เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเราไปกินข้าวไงเดี๋ยว
มันไม่ได้ชัดแบบ
ปอกให้
หยดให้เราเห็นนะ
ครับ
มันซึมจากท่อลงดินอ่ะ
เมลอนโลเท่าไหร่คะ
ผมครับราคาผมพูดเดี๋ยวไปรอหน่อยครับเพราะมันหมดถึง
บอก
นี่ประหยัดน้ำหน่อยเพราะว่า
เวลานะครับ
อ๋อยังเก็บ
เหลือ
อืมอันนี้ประหยัดน้ำ
ไม่ได้ใช่ไหม
ครับไม่เสียฟุ่มเฟือยมาก
เมื่อกี้ ใช่
พี่มีรถตรงนี้
ได้แต่แคนตาลูปนะ
ประหยัดแรงประหยัดน้ำ
จ้ะ
ได้สีส้ม
อืม
เอาลูกแก่ๆนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเด็ดนะเดี๋ยวรอตอนถ่ายนะคะ ขอถ่ายตอนเด็ดด้วยจ้ะ
<laughs>
พี่ อย่าเพิ่งเก็บค่ะหนูขอรบกวนพี่มาตรงนี้หน่อยนะคะ
ไปเป็นพรีเซนเตอร์ก่อน
ถือมีดอยู่นะเว้ย
มีรู้ไหม ไก่อ่ะนี่มีเอานี่ครับ
พี่ก็ถือมีดอยู่นะเว้ย
<laughs> อืม
มีขายตรงนี้เลยไหมเนี่ยครับเดี๋ยว ซื้อกลับไปกินกรุงเทพเลยเนี่ย
ลูกมันสวยนะเมลอนอ่ะ
มันมานี่ครับเมลอนนี่มาดีเลยครับ
มาอายุเหมือนได้
อายุปืนครับ
ยังไม่ได้
ยังหวานไม่เต็มที่
ยังไม่ได้เสียดายจังเลยอ่ะ
ได้แค่เมลอน
ของไม่มีคุณภาพ
เราไม่ขาย
สีถ้อยไม่ปล่อยครับเดี๋ยวเสียชื่อ
ใช่ใช่
นี่ครับต้องหวานเต็มที่แฮมประมาณ 4-5 วันครับ
ไม่รอดนี่สัก10 กว่าวันครับ
10 กว่าวันหมดแหละ
เหรอ
ต้องจ้าเลยโมงนั้นไว้
อ๋อ
โอ้นี่ก็ลูกใหญ่แล้วนะเนี่ย
10 กว่าวัน
อืม
เราขายขึ้น3จานนะไม่รอดอ่ะ
พี่คะไปยืนตรงนั้นค่ะแล้วก็หันหน้ามาให้หนูฝั่งนู้น
โอ้ถ่ายตรงร่องโอ้สวยนะผมว่า
ไม่ค่ะยืน นั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวคอยดูคลิปเดี๋ยวได้คอยดูวิดีโอที่ตัดเสร็จแล้วค่ะ
เอา ที่ คาดอกออก
ช่างเปาส่งให้ดูด้วยนะ
ใช่ไหม
ครับได้ได้ครับ
เดี๋ยวจะเอาแชร์เดี๋ยวแชร์ให้
เดี๋ยวรู้ว่ามันสวยจริง
ฮะ
วางข้างล่างค่ะวาง
คนไม่ใจจะได้ดูด้วย
อืมฮะ เขาดูของ G-Folk จนเบื่อแล้วดิบๆเอาแบบปรุงๆตัดตัดต่อต่อสวยๆบ้าง
น่าเรียกรถเข้ามาเนาะ
ฮะ <laughs> เริ่มคิดละ
ร้อนจริงๆเออ พ่อหลาย
เดี๋ยวเราตาม
แกชื่อพี่อะไรนะ
ฮะ
แกชื่อพี่อะไรนะ
ที่เสาแก้ว
พี่เสาแก้ว
ครับ
อืมเนี่ยแกรู้จักผมไหมกันเนี่ยแกคง
รู้จัก ก็ประชุมด้วยกันบ่อย
อืม อืม
ก็อยู่สันขวางนั่นแหละ
อืม หรือแกทำงานที่ชลประทานด้วยป่ะผมไม่รู้ผมจำไม่
ทีมงานน่าจะติดตามทีมงานไปทำก่อสร้างอะไรด้วยนะผม
อืม
คิดว่านะ
คนนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์
นะวันนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์รอละ
สไลด์ให้หน่อยอีกอันนึง
โอ้โชคดีมากเลยเมื่อกี้ขับมอเตอร์ไซค์เอาไปกะจะไปหาข้างนอกสวนกันพอดี ก็ได้งานละโอเค
พี่สาวรอๆนะเดี๋ยวอาจจะลงนิตยสารด้วยนะ
<laughs>
โอเค อันนี้หนูขอให้พี่เดินเหมือนแบบตรงเมลอนนะคะ เดิน ซ่อมเขาเรียกว่าอะไร
เราไปเกาะติดใกล้ๆดีกว่า
เดินซ่อมเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะเดินปรับปรุง ตัดแต่งกิ่งหรืออะไรเงี้ยให้หน่อยได้ไหมคะ
มันไม่มี
ไม่พี่มีมีดพี่เขามีมีด
มี
ไกลครับ
กรรไกรเหรอคะ
ไกลเอาอุปกรณ์เอาอาวุธกัน
ไหนเสียหรือว่ายกลูกดูให้หน่อยว่าได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อนี่ไงมีดพี่เขาแต่ว่าเขาไม่ได้นั่นเขาต้องเป็นกรรไกร
อืม
ให้หนูไปฝั่งนู้นนะ อ๋อโอเค
นี่อาวุธ
แต่ตรงนี้คือยกได้ใช่ไหมยกดูได้
ยกได้ครับ
นั่นแหละก็คือแบบตัดแต่งกิ่งแล้วยกดูลูกให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ตากล้องบอก
สวยพี่ แบบ นั่งลงแล้วหยิบขึ้นดูก็ได้นะอาจจะโชว์กล้องบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ถอยพี่ถอยพี่ถอยพี่ ผมนี่เอาไว้ตำเนี่ย
ต้องรอติดตามดูเบื้องหลัง
ตำแตงเหมือนตำแตงได้ไหม
ไม่ได้
โอเคมานะครับ
ยังแต่งมูนี่นี่ตัดขวางนะครับ
แต่พี่ ผมขอเช็คหน่อย
นี่คือตัดขวางบ่ได้ขนาด นี่ฮะแต่ละต้นนี่เหลือแค่แก่นเดียวเท่านั้นนะครับ
แปะมือ
เนี่ยหนึ่งต้นต่อหนึ่งลูก
4 3 2ช้าๆนะพี่
อ๋อเหรอคะหนึ่งต้นต่อหนึ่งลูก
ไหนพี่ทำอะไรไม่พี่อันนี้พี่เวอร์ต้องมองกล้องนะพี่
ใช่ครับ อันนี้ตัดทิ้งนะครับ
อ๋อ อ๋อไม่ให้หนัก
ใช่ครับมันจะได้โตเต็มที่
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ได้คุณภาพครับ
งั้นปลูก100ต้นก็100ลูก
ใช่
โอเคขยับมาเรื่อยๆพี่ขยับมาเรื่อยๆช้าๆพี่ขยับมาหาผมขยับมาตรงนี้อันนั้นตรงนั้นก่อนก็ได้โอเคสวยงามแล้วมาช้าๆพี่ นั่งดูพี่สวยไหมตรงนั้น ใบไหนมันไม่สวยก็ตัดทิ้งไป
ต้องจะ
สวยๆโอเคนั่นแหละพี่
เอาน้ำ ที่เขาอยากบอกให้ดูว่าน้ำเค็มอยู่
โอเค
มันเก็บไว้เป็นน้ำกินได้
อาจจะไม่เห็นหน้าบางเท่าไหร่นะพี่
ต้องใช้สต็อกแน่
ใช่ประมาณนี้ครับโอเคสวยๆครับมาวางมาเรื่อยๆพี่
นาข้าว เขาก็คือการ
ช้าๆครับ เห็นไหมพี่
เปิดน้ำเข้านาเหมือนกัน
ดูพี่
แต่เราเอาชาวบ้านจริงๆของเราไง แต่โค้ชสต็อกคือแบบเป็นนาที่ไหนมันก็เหมือนกันนะเนาะนามันก็เป็นแปลงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแคบๆนะไม่ได้กว้างๆนะ แล้วก็ของก็นา
โอเค พี่อยู่นั้นก่อนจะเพิ่งมาเลยพี่ โอเคประมาณนั้นพี่แป๊บนึงครับ
งานบ้าน ก็ตัดสินใจ ไปเชียงใต้ไม่แบบตรงนี้ สุโขทัยก็ใจนี่เหมือนกัน
มาพี่ 4 3 2ช้าๆพี่มาเรื่อยๆแบบนั้นอะ9 2 9แล้วก็นั่งดูนั่งลง อันไหนไม่สวยก็ตัดออก
เจ็ดร้อย
โอเคมาครับนั่นแหละครับค่อยมาเรื่อยๆสวยๆ
แตงโมแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ปลูกครับ ราคามันถูกกว่า
เรานัดสองส่วนนี่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ หลังจากนั้นเราก็
เข้าท่าครับไอ้สอแก้วนี่เป็นดาราได้เลยนะฮะนี่
แต่ว่า
ถือว่า
ระหว่างทางก็
acting คือมันต้อง acting อย่างมากครับทำถามปกติเดียวเนี่ยนี่แหละครับภาพออกมาชัดเจนสวยงามแล้วก็เป็นธรรมชาติมาก ก็ถือว่านี่ฮะโชคดีครับ ได้ไอ้เสาแก้วมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเกษตรกรของอำเภอแม่ใจเฮาก็เดี๋ยว
เรา
รอรุ่นคอยติดตามดูกันครับประชาสัมพันธ์ของ
เดินหน้าอยู่
แต่ทางนี้ก็แวะ
ชลประทานนะกรมชลประทานเพิ่นจะแชร์มาให้ตัวฮะเดี๋ยว
พี่ถอยไปสักอีกหน่อยนึงเดี๋ยวของกว้างๆทีนึง
อันนี้เห็นไหมจะได้เอา
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมพักไว้ตัวอีกก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า
โอเค
อาจ
ครับผมสวัสดีครับ
จะช้าๆนะพี่มาช้าๆนะ